ตัวนี้ตัวนี้ โอ้โห เรียบร้อย godlike กันไป เรียบร้อย Titan Slayer ครับ รู้สึกว่าเราจะเปรี้ยวเกินไปแล้ว Living Legend กันไป สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูเจ้าไซเรนปืนใหม่กัน อ่าครับผมไซเรนในคลิปนี้นะครับก็จะใช้ปืน Decay กับปืน Blight เลย ปืน Decay ครับผมก็ เอ็ม เค สาม damage จะอยู่ที่นัดละ ห้าพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ครับผมยิงแรงขึ้นทุกๆนัดที่โดนศัตรูนะ แล้วก็ปืน Blight ครับผม เอ็ม เค สาม เช่นเดียวกันอยู่ที่ damage อยู่ที่นัดละ สามพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ครับ เอฟเฟกต์เหมือนเจ้าปืน Decay เลยคือยิงแรงขึ้นเรื่อยๆถ้ายิงโดนหลายๆนัด สำหรับไซเรนนะครับผมอยู่ที่ เอ็ม เค สาม เลือดอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดร้อย ครับผม speed อยู่ที่ ห้าสิบสาม ไมล์ต่อชั่วโมง แล้วก็ damage จากความสามารถนะครับอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย หกสิบ ต่อวินาทีอ่ะประมาณ ห้า วินาทีได้มั้งใช่ไหมเฮ้ยแล้วก็ระยะของ เอฟ เอ ระยะของ skill ไซเรนนะครับผมหกร้อยเท่ากับปืนอันนี้เลยอ่ะอาจจะเหมาะกับอาจจะเหมาะกับเจ้าไซเรนมากกว่าปืนโค้งก็ได้นะก็หวังว่านะครับผม <laughs> แล้วก็พลขับนะครับจะใช้น้องฝาแฝดของเราอ่าเวลาไซเรนเนี่ย ใช้ skill หมดแล้วปล่อยลงมาครับผมเวลาไม่กดกลับนะมันก็จะหายตัวครับผมส่วนถ้าเกิดเรากดกลับเนี่ยมันก็จะฮิวเลือดให้เรา แปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับ skill อื่นๆก็ตามนี้เลย ยังมีม่วงๆอยู่เลย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเจ้าไซเรนปืนใหม่ปืน Decay ปืน Blight เนี่ยมันจะเล่นดีหรือเปล่าไปกันเลยครับผมว้าว ไซเรนครับ ใช้ Decay นี่นี่โอโรจิโอโรจิ อุ้ยหนีมันหนีอ่ะ เอาตัวไหนอ่ะ เฮ้ยฟาร์มเนี่ยครับ อ้าวอ้าวไอ้นู่นไอ้นู่นอะไรเนี่ยบินค้างอยู่อย่างนี้นะ หุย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 มาข้างหลังมาข้างหลัง เดี๋ยวดิ ว้าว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  โอ้สกายรอส โอ้โหตรงกลางเต็มเลยตรงกลางเต็มเลย ยันแม่ลงไปก่อนครับ ไงฟาร์มนี่ยังอยู่อีกเหรอ โยโย่ ว้าว <laughs> โอโรจิ เรียบร้อยไป เนี่ยหญิงยังไม่เคยโดนเลยสะบัดไปสะบัดมานะฮอกครับฮอก หูยอืดนะเนี้ยอืดนะเนี้ย โว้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 หูเต็มเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันล่าเว้ยเฮ้ยมันล่าเว้ยเฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรอะ เลเว่นครับ โอ้ยเปลี่ยนเป้าอีกแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันชอบเปลี่ยนเป้าอย่างเงี้ย เรียบร้อยไป มามา เฮ้ยมันแหลก เรียบร้อยครับกดไลค์กันไป มามามาตัวไหนฮอกเหรอฮอกฮอกฮอก มาจ้า ว้าว ไหนไหนโลบโลบมันโลบเฮ้ยอุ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 ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีดนะ โอ้ย โอ้โหงงงงง เฮ้ยเฮ้ยปืนเขาแรงปืนเขาแรงนะอุ้ยหายเลือดหายไปครึ่งแล้ว ฟ้าบครับเหรอฟ้าบเหรอ มา ว้าวว้าวว้าว ไหนมีเกิดไหมมีเกิดไหม อุ้ยเกินระยะครับ ไปเอาเสากลางก่อนแล้วกัน ไหนไหนไหน เฮ้ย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 ฮัมสดาน โอเค ว้าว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 เร็วแนนครับสกายรอสครับผมโอ้ยตรงบ้านสาวบ้านเราเป็นสกายรอส เรียบร้อย triple kill ไป อุ้ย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 ตัวนี้ครับผมมาเอาเสานี้คืนแล้ว เราต้องไปหลอยมัน เครปี อุ้ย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 เฮ้ยปืนแดงอ่ะ ว้ามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใกล้ไปแล้วฮัมสดานะใกล้ไปแล้วนะ ว้าว ไปก่อนครับ กาวิตี้ไปก่อน เรียบร้อยไป โว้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  อ่าขึ้นมาขึ้นมาอุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้ก็เลยเวนแนนครับ งานแล้วโอ้โหลูชดอเองก็แบบรีเฟก อุ้ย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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว นี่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  เอายาเอาน้ำแข็งไปกินก่อนน้ำแข็งไปกินก่อน จัดไป โอ้ย Revenant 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 หูโลขึ้น ลูซิดอมเข้าไปสิมึงไททันน้องเฟย เอ้ย บูสาวเลยอ้าวมาเกิดด้วยกันครับผม โอเคเดี๋ยวผมเข้าตรงกลางดีกว่า อ่าตรงกลางครับเอาเสาคืน ต้องเอาเสาคืน อ่าเปลี่ยนเป้าอีก เอ้ยไม่ทัน อ่าเราได้เสาได้เสาได้เสา โว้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  เอายานแม่ลงไปก่อนครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวอะไรไม่รู้โล่ เรียบร้อยไป เฮ้ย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 เซรับ ว้าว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 อุ้ยโดนบรายครับกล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 ับปิ๊งกลับก่อนโอ้โห <laughs> พวกมาตรงหน้าเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกันดิเดี๋ยวก่อนดิเฮ้ย ว้ายเสร็จเลย เกมที่ทีม deathmatch ครับด่าน Factory เอา ไซเรนครับผม ปืนดีเคร อ่านี่มันก็แบบเฮ้ยแบบระยะหกร้อยเหมือนกันไงใช่ไหม ก็น่าจะ work นะ <laughs> น่าหวังว่าจะ work ครับผม ว้าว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 บีมอส ว้าวว้าวว้าว โอ้ยโอ้ยเจ็บปวดเจ็บปวดไอ้ไอ้ไอ้ โอเค อ่ามานั่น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 ตัวอะไรจะเข้าระยะหกร้อยเอ้ยจะเข้าระยะสามร้อยห้าสิบอ่ะจ๊ะ โอเคนะนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แมงป่องแมงป่องมาเว้ยเฮ้ย อ่ากลับดีกลับดีกลับดี มาดิจ้ามาดิก็มาสิครับ <laughs> เพื่อนอยู่เยอะเว้ยเฮ้ยเพื่อนอยู่เยอะเว้ยเฮ้ย อ่า โอเค เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้มาเนียนเหรอ โอ้ยโอ้ยเจ็บปวดปะลา <laughs> ไอ้นี่ไอ้นี่ครับ ว้าวหูหูหู เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ โอเคโอเคเราต้องแบบ ค่อยๆไปครับเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เหรอ ตัวนี้ไอ้นี่เฮ้ยเกิดระยะนิดนึง โอ้ย reload โหยลืมดูลืมดูนี่ไงนี่ไงเนี่ยมันต้องพลาดลืมดู reload ไง โอเคนะโอเคนะ มามามาตัวไหนอีกตัวไหนอีก เฮ้ยไอ้นี่เหรอเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยไม่ไอ้ไอ้ปองอยู่อีกเหรอ ตัวนั้นมันมันมันโล่มันขึ้นจังเลย จังเลยนะจังเลยนะ เดี๋ยวก่อนครับ บินแล้ว วูบ วูบวูบวูบว้าวมาเด้ ก็มาเด้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเริ่มเขาเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มมาใกล้แล้ว โยโยโย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแน่มันมาแน่แมงป่องเหรอแมงป่องเหรอ เรียบร้อยไป ว้าว อ้าวอ้าวหัวร้อนดีหัวร้อนดี หัวร้อนดี ไปครับ โอ้โหตัวอะไรเอ่ยเฟเลียเฟเลีย ว้าวว้าวว้าวอืดป้าอืดนูนนูนนูนเดินมายังเดินมายัง ไม่เดินมันไม่เดินเว้ยนี่ตัวนี้ครับ โอเค แล้วกันนะไอ้นี่ไอ้นี่ ตัวอะไรเนี่ย โอเคครับไปครับเราเราบินดีกว่า อืมเนี่ยดูดิ เรียบร้อยอีกหนึ่งครับ โอ้โห โอ้โหเซราฟเซราฟ มามา เซราฟเหรอ ว้าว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  ว้าวว้าวว้าวเฮ้ยเซราฟหดเลยดิ งงงงเซราฟ เดี๋ยวก่อนนะมีตัวไหนมามาเห็นเห็นบ้างไหมเนี่ยนี่นี่ วาร์ป โอเคครับนี่บินอีกแล้วเซราฟนะ โอเค เฮ้ยเรนเดวิแนนเลวิแนนเว้ยเฮ้ย เลวิแนนเว้ยเฮ้ยมันจะมาเว้ยเฮ้ย มันจะมาเว้ยเฮ้ยเราก็หนีดิฉีกฉีก โอ้โห โอ้ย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 มา โลขึ้นครับ เฮ้ยมันโยนระยะทางมาหาเราเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยันแม่ยันแม่สวยแล้ว โว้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  ฮิวก่อนครับ โอ้ว้าว เฮ้ยใกล้ไปใกล้ไป no ว้าวโว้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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยยิงไม่โดน <laughs> เฮ้ยอะไรบินได้ เมื่อกี้เห็นแวบๆนะ ตัวอะไรครับ เข้าระยะหรือยัง นั่นไงเปลี่ยนเป้าว้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยมันหายตัวครับ เออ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 ตัวอะไรตัวอะไรป่าป่าป่ามาไหนไหนไหนดูหน้าหน่อยสิ ตัวอะไร โอ้ยมีมีเชลเหรอ โอ้โห โบบะโบบะโบบะเลย อ้าวเกินระยะแล้ว มาตัวนี้แอบอยู่ ป๊าบ อุ๊ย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 ตัวนี้ตัวนี้ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยมันมันเว้ยเฮ้ยยิงมันเว้ยเฮ้ยอ้าวเฮ้ยหายตัวมานี่แน่นเหรอ เรียบร้อยไปจะไปรอดได้ยังไงเยอะขนาดนี้ แน่โลกขึ้นจังเลยนะ โลกขึ้นจังเลยนะ เรียบร้อยก็อดไลค์กันไป เดี๋ยวนะครับผมเล็งมือก่อนเล็งมือก่อน มา เล็งโนเดนก่อนครับ เฮ้ยเกินระยะว่ะไงมันหนีมันหนีเว้ย มาครับผม reload แล้ว โอ้โหมา Beyond Godlike กันไป เรียบร้อย Titan Slayer ครับ ว้าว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 ตัวเดียวเลยว้าวว้าว เฮ้ย มามามาเริ่มซ่าครับเราเริ่มซ่าแล้วเริ่มซ่าแล้ว ไหนจ้านู่นนู่นนู่นเฟเลียเหรอ หูยเฟเลียเฟเลียเฮ้ยเฮ้ยเรากลับดีกว่า รู้สึกว่าเราจะเปรี้ยวเกินไปแล้ว รีบวิ่งดีเจนกันไป ว้าว ไหนหูย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะรอจังหวะก่อนนะนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ครับนั่นลั่นอีกแล้วปืนลั่นอีกแล้ว ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โอ้ยโลขึ้น โลขึ้นอีก โอเคครับผม reload ก่อน ไปไปเราไปหามุมดีกว่าเราไปหามุมดีกว่า อ่า อยู่ไหนอยู่ไหนจ้านี่ครับ โอ้โห เรียบร้อย ว้าวยันแม่ลงไปโว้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  มาแล้วครับผมสวยแล้วสวยแล้ว เว้ยสวยแล้วครับสวยแล้วครับ หนีเลยหนีเลยหนีไปไม่ต้องคิดเลย <laughs> อ่ามาโลกขึ้นมา โอ้โห ไม่ถึงแล้วหรอกแหมหกร้อยหกร้อยเมตรเหมือนกันนะปืนเราอะ เดี๋ยวต้อง reload อะมันคือแบบพี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ครับ โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยนี่เอ้ยไม่โดนไม่โดนยิงไม่โดน ไอ้นี่ก่อนนี่ก่อน อยู่ข้างหลังก็ไม่รอดนะครับ มานี่เรามาดักตรงนี้มา เฮ้ยเมตรเมตรเมตร ใช่ไหมอ่ะโอ้โหโอ้โหไอตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ว้าวเฟเลียนะเนี่ยเฟเลียนะเนี่ย ไม้ไม้มาเกิดไหมมาไอตัวนี้ครับผมรอลงก่อนเลย โอ้โหมันหลบมาดีเว้ยเฮ้ย เรียบร้อยวู้ ว้าว เฮ้ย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 ยิงดีว่ะยิงดีว่ะ เรียบร้อย Titan Slayer กันไป ไหนไหนไหนมาเกิดตรงนี้ไหม เรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับ อยู่ไหนอีก แน่โลขึ้น ว้าว เรียบร้อยเฮ้ยดูเดียว <laughs> โอ้ยเฮ้ยด่านแคบๆนี้มันก็ได้นะเนี่ย ว้าว โอ้โหสิบเจ็ดคิวครับผมเจ็ดล้านห้าไซเรนตัวเดียวเว้ยเฮ้ย <laughs> ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ โอเคครับผมกลับมาลงจอดกันแล้วเฮ้ย มัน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 ระยะมันโอเคแล้วปืนมันแรงครับผมถ้าเกิดเราไม่เล่นแบบวู่วามเราไม่เล่นแบบ บู๊ลุยๆอย่างเงี้ยผมว่าไอ้ตัวเนี่ยปืนอันเนี้ยนะผมว่ามันมันโอเคมากๆเลยนะมันเวอร์มัน โอ พี มากๆเลย <laughs> แล้วคือแบบ ถ้าเกิดนี้ครับผมผมใช้โดรน paralysis ตัวนี้ด้วย เวลาใช้ shift สามเหลี่ยมอันนี้เลยครับผม ถ้าเกิดเวลาเราทำ damage ได้มากกว่า พอทำเราทำ damage ได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น ใช่ไหมเราก็จะยิงแรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วินาที อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรายิงแบบสะสม สาม ปืนเนี่ยผมว่า damage มันเกินแล้วมันก็เลยจะทำให้ยิงแรงขึ้นมากๆเลยครับผม นั่นแหละนั่นแหละ มันก็จะเหมาะกับเจ้าไซเรนนะผมว่าระยะปืนมันได้กับ skill ไงเออ มันเหมาะมันเหมาะเว้ยเฮ้ยอานะอานะโอเค ถ้าเกิดเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเจ้าไซเรนปืนอันนี้ ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะครับผม อ่า เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้ไซเรน